มีสุภาพสตรีท่านหนึ่งอายุราว 30 ปีอยู่ดีๆ ก็วิ่งออกมาจากห้างสรรพสินค้าครับ แล้วก็บอกคนแถวนั้นว่าเธอกำลังจะหัวใจวายทำให้เกิดความโกลาหลมีการเรียกรถฉุกเฉินพยาบาลมาช่วยกันดูแล แต่ปรากฏว่าหลังจากที่ตรวจร่างกายอย่างละเอียดวัดความดันตรวจคลื่นไฟฟ้าหัวใจแล้ว เธอเป็นสุภาพสตรีที่แข็งแรงมากๆเลย เกิดอะไรขึ้นทำไมถึงทำให้เธอรู้สึกกลัวตายจนต้องวิ่งออกมานะครับ ผมมีเพื่อนคนหนึ่งเขามีอาการคล้ายๆกันแบบนี้ เธอขับรถออกมาจากบ้านแล้วจอดรถติดไฟแดง สุดท้ายก็เกิดอาการใจสั่นมือสั่นแน่นหน้าอกจนทำอะไรต่อไม่ถูก เพราะรู้สึกว่ารถบรรทุกที่จอดติดไฟแดงอยู่ในฝั่งตรงข้ามกำลังจะวิ่งมาชนรถของเธอ ทั้งที่ในความเป็นจริงไม่ได้เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นครับ เมื่อเราได้พูดคุยกันไป ผมพบว่าเพื่อนของผมคนนี้เคยมีประสบการณ์เฉียดตายมาแล้วในวัยเด็ก สมัยที่เธอเป็นนักเรียนมัธยม เธอขึ้นรถประจำทางเพื่อจะไปโรงเรียนครับ เช้าวันนั้นเกิดอุบัติเหตุ มีรถบรรทุกขนาดใหญ่วิ่งมาชนรถประจำทางที่เธอโดยสารอยู่ ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตเยอะมาก เธอเป็นหนึ่งคนที่รอดชีวิตมาได้ แต่ก็บาดเจ็บนอนโรงพยาบาลอยู่นานนะครับ สิ่งเหล่านี้อาจจะเป็นปมหรืออาจจะเป็นความทรงจำที่ฝังอยู่ในจิตใจของเพื่อนคนนี้จนทำให้เธอรู้สึกหวาดกลัว